ว่าไงคะ ดอลล่า ดอลล่าหนูจะขู่เขาได้ยังไงอะลูกฮะ หนูจะขู่พี่ๆได้ยังไงคะ หนูอายุน้อยกว่าเขา ฮะหนูจะขู่พี่เขาได้ยังไง หนูจะเข้าใกล้หมาม้าได้คนเดียวเหรอ ฮะ ชีกับออสการ์ก็อยากมาหาหมาม้าเหมือนกัน ทำไมอะลูก ฮะ หนูอยู่ใกล้สุดแล้วเนี่ยหนูเอาหัวมาวางไว้ตรงหมาม้าแล้วเนี่ยดูสิเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยแง่ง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 อยู่ตรงเนี้ยไม่อยากให้ใครเข้าใกล้หมาม้า ดูสิ แง่ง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 อยู่ตรงเนี้ย ไม่อยากให้ใครเข้าใกล้หมาม้าเนี่ย นั่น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 เห็นไหม ว่าไงคะฮะ ดอลล่ามันขี้หวง มันหวงมาม้า ฮะ หวงมาม้าใช่ไหมชิ ฮะ หวงมาม้าทำไม ฮะชี้ก็รักมาม้าเหมือนกันนะไม่ใช่ดอลล่ารักมาม้าคนเดียว จับหน่อยมาม้าจับโอ้จับจับมาม้าจับหน่อยค่ะมาม้าจับหน่อยนะคะ หวงมาม้ากันใหญ่แล้วค่ะหวงมาม้า ดอลล่าเสียงหนูแสบแก้วหูจังเลยลูก ทำไมอ่ะ เป็นยังไงอย่างนั้นนะลูกเสียงแกบแสบแก้วหูแล้ว ไม่ต้องมาหอม ใช่ไหมชี้ อย่าให้ชี้บ่นนะ อย่าให้ชี้บ่นนะ อย่านะอย่านะอย่าให้ชี้บ่นนะถ้าเกิดชี้บ่นขึ้นมานะ ดูเสียงสิดูเสียงสิหวงกันค่ะหวงแม่ <laughs> โอเคค่ะ